หลังจากชาวบ้านร้องเรียนผ่านมายังเพจ Facebook รายการทุกชาวบ้านว่าหมู่บ้านมาบนาดีตำบลทุ่งพญาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรามีสภาพพื้นถนนตลอดเส้นทางเข้าหมู่บ้านและภายในหมู่บ้านเป็นทางลูกรังและเป็นหลุมบ่อมานานนับ 17 ปี เมื่อทีมข่าวทุกชาวบ้านลงพื้นที่พบว่าสภาพของพื้นถนนซึ่งเป็นปัญหาเรื้อรังมานานหลายปีโดยยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้าดำเนินการแก้ไขเนื่องจากไม่มีงบประมาณในการบำรุงรักษา นายสุเทพระทึกผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 ตำบลทุ่งพญากล่าวว่าเคยร้องเรียนกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพญาแล้วแต่ยังไม่มีการแก้ไขซึ่งส่งผลกระทบให้ชาวบ้านในพื้นที่เดือดร้อนหลายครัวเรือน
มันทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณพื้นที่นี้ค่ะมันเกิดความเดือดร้อนหรือส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
มันก็ เวลาขนของเกษตรสินค้าอะไรออกทางออกตลาดมันลำบาก แล้วก็ถ้าเป็นหน้าแล้งมันก็ฝุ่นเยอะ ถ้าเป็นหน้าฝนทางมันถนนรถมันก็ไปยากเป็นมาแล้วตั้งเป็นสิบสิบกว่าปีแล้ว ก็ยังไม่มีใครมาดูแลเลย ก็มีแต่ชาวบ้านทำกันเอง ก็ บริจาคเงินช่วยกันไปซื้อหินคุกมาลง แล้วก็ไปซื้อดินลูกรังอะไรมาถม หลุมอย่างนี้ ก็ทำมันก็ทำในชั่วคราวแป๊บเดียวมันก็เหมือนเดิมอีก
พวกดิฉันในชาวบ้านว่าที่เอาต้นกล้วยเอาเขาไปดำหน้าอยู่ว่าที่เฮ็ดแบบส่งไปปีที่แล้วก็ทำเนี่ยแต่ว่า เอาต้นกล้วยไปปลูกแล้วทายไปแล้วล่มขี่รถมากกับรถเครื่องล่มกัน เป็นหลายๆขั้นละจ้ะ ลบหลุมออกจากหลุมนี้ไปตามหลุมนั่น มันลำบากจ้ะ
ไม่ใช่หลุมเดียวหนูหลายหลุมนี่ทั่วหมู่บ้านนี่เป็นกิโลกิโลเลย
นางสายเพชรตะกัวชาวบ้านมาบนาดีกล่าวว่าในฤดูแล้งฝุ่นจะฟุ้งทั้งถนนในขณะที่ฤดูฝนจะเฉอะแฉะจนบางครั้งไม่สามารถเดินออกไปนอกพื้นที่ได้ปัญหาเช่นนี้ส่งผลกระทบมาอย่างเรื้อรังทำให้ชาวบ้านทนกับสภาพถนนที่เป็นหลุมบ่อในพื้นที่ต่อไปไม่ไหว
เนี่ยหนูดูที่ไหนเนี่ยหนทางบ้านยายเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยมีต้นเอาต้นกล้วยมาปลูกถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยถ้าฝนมีน้ำนี่ยายเจียว กล้ามาดำหน้าเลยเด้
นี่คือเป็นอย่างนี้มานานแล้วคือเป็นหลุมหลายที่นี่คือที่เอาต้นกล้วยมาปลูกก็ไม่ใช่หลุมนี้แค่หลุมเดียว
ไม่ใช่หลุมเดียวหนูหลายหลุมนี่ทั่วหมู่บ้านนี่เป็นกิโลกิโลเลย
และนี่คือสภาพพื้นถนนของชาวหมู่บ้านมาบนาดีตำบลทุ่งพญาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ค่ะถนนเป็นหลุมเป็นบ่อและเป็นทางลูกรังแบบนี้เป็นระยะทางยาวมากกว่า 3 กิโลเมตรซึ่งเป็นลักษณะแบบนี้มานานถึงกว่า 10 ปีด้วยกันแม้ทางชาวบ้านจะร้องเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแต่ทางหน่วยงานนั้นยังไม่ได้เข้ามาแก้ไขภายในพื้นที่นี้ค่ะซึ่งชาวบ้านในพื้นที่นั้นสุดทนค่ะคุณผู้ชมถึงขั้นที่นำต้นไม้ลงไปปลูกภายในหลุมบนพื้นถนนแห่งนี้เนื่องจากหลุมแต่ละหลุมบนพื้นถนนของในหมู่บ้านมาบนาดีเป็นหลุมเป็นบ่อและมีลักษณะลึกถึงขั้นที่สามารถปลูกต้นไม้ได้ค่ะ ทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจโดยรอบพื้นที่ตำบลทุ่งพญาประกอบด้วย 18 หมู่บ้านซึ่งพบว่าถนนส่วนใหญ่ยังคงเป็นถนนลูกรังและเป็นหลุมบ่อเกือบทุกพื้นที่ซึ่งถนนหมู่บ้านมาบนาดีมีสภาพที่ค่อนข้างแย่ที่สุด เมื่อสอบถามไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งพญาจึงทราบว่าเดิมทีก่อนหน้านี้พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทและได้โอนคืนให้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นผู้รับผิดชอบภายใต้อำนาจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทราจึงทำให้ปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านไม่มีหน่วยงานไหนเป็นเจ้าภาพรับผิดชอบ สุพนัท รัตนธนาประสานถ่ายภาพสุพิชยาจัญญารัตน์ทีมข่าวทุกชาวบ้านรายงาน